ลุงเมื่อกี้ที่ลุงพูดอะไรควรค่าแต่การแก่การอะไรนะลุงแล้วเมื่อกี้ที่ผมโดน การไอชีวิต ลุงพอดีว่า ลุงผมเป็นวิญญาณหรือเปล่าลุงได้ยินผมไหมไอ้แก ไอ้แก เห็นกูเปล่า ไอ้แก ไอ้แก มึงอยู่ไหนไอ้แกกูเป็นผีหรือกูเป็นเหี้ยอะไรมึงเห็นกูเปล่า กูอยู่นี่ ไอ้แกมึงเห็นของลอยได้เปล่าไอ้แกของลอยได้กูหยิบก่อนไอ้แก ไอ้แก ไอ้แกตามมาไอ้แกเหี้ยแก เดี๋ยวกูขูดเป็นรอยให้ก่อน เฮ้ยเหี้ยไฟระวังมันระเบิดไอ้เหี้ย ขูดไอ้แกท่องบทสวดให้หน่อยไอ้แกท่องบทสวดกูขูดเป็นรอยเป็นคำก่อนท่องบทสวด มึงเห็นเปล่าครับมัน เขียน ไอ้แกเห็นเปล่าไอ้แกตรงนี้ มึงอ่านออกไหมมึงเห็นกูเปล่า เอ้ย ท่องให้หน่อย ขอร้องแหละขอร้อง บทสวดชุบชีวิตไอ้แก กูอัดเสียงใส่มือถือแล้วให้ไอ้แก่ดีกว่า ไอ้แก่ว่าท่องบทสวดหน่อยไอ้แก่ฟังได้ยินกูไหม ไม่เป็นไรเฮ้ยกูเจอนี่ เฮ้ยใบสมุนไพร5 แสน เฮ้ยไอ้แก่กูกลับมาพบกับร่าง กูไม่อัดแล้วว่าเรื่องส่วนตัวดิ